สวัสดีครับผม จะพาไปไหว้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ครับ เอาจริงๆนะ ผ่านหลายครั้งแล้ว แต่เพิ่งได้แวะ
เราต้องเดินอีกไกลนะแม่
เหรอ
ไปกันเถอะ
วันนี้อากาศดีมากๆครับ มีของขายเยอะแยะเลย
พี่รอของพี่เหรอ ขอบคุณครับ
หวาน มันจะถึงแล้วอะไปดูสิ ที่นี่มีเราที่นี่มีร่มให้ใช้ด้วยนะครับ
ร้อนเหรอ
ใช่
ร้อนแดด
ใช่
เผื่อพี่อันนึง
ส่วนพี่อันนึงให้สีชมพู คนสีม่วงเพราะคนชอบ ระหว่างทางมีวิวให้ชมสวยมากครับ ติดริมแม่น้ำทั้งสองข้างทางเลย โห นกทำรังอยู่กลางน้ำ มาดูทางนี้เร็ว นั่นไงเห็นรังมันไหม ปลาก็ตัวใหญ่มาก มีองค์ท้าวเวสสุวรรณให้ไหว้ด้วยนะครับ ถึงแล้วครับ องค์ใหญ่มากๆเลยครับ องค์หลวงปู่ทวด อยู่ที่จังหวัดอ่างทองครับ ใครอยากมาเที่ยว หรือกราบไหว้ ก็มาได้นะครับ ที่นี่สวยมากๆเลย ตอนนี้เราไหว้พระกันเสร็จแล้วครับ เราจะไปลพบุรีกันต่อ แม่
แวะให้อาหารปลาแป๊บหนึ่งครับ ปลาที่นี่ตัวใหญ่มากๆ เพราะพ่อบอกว่ามันคือปลาจาระเม็ด
แม่กลับบ้านกันครับพ่อหิวแล้ว
หมุน
ดูพี่ซื้อดิกินหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้